สวัสดีครับ มาพ้อกัน รอบ
รอบ
สามโมงกว่า
อืม
มื้อนี้มีบักม่วงครับ บักม่วงหยังยามนี่
ม่วงอันนี้ม่วงสามรสเหรอวะ
สามฤดู
อืม สามฤดู
โอ้ กับแจ่ว แจ่วปลาแดกครับปลาแดก
นี่นี่ ตอน แน่น
นี่หัวหอมครับเพิ่นซอยเสร็จแล้ว อันนี้กุ้งแห้ง
ๆกุ้งแห้งก็มี
กุ้งแห้ง ซื้อมาแต่ตลาดเนาะ <laughs> อยู่หลังเรือนคือสิบ่มีเนาะใส่เบิดเนาะ
อืมจะบ่เลยวะ
แม่น
สายนัว
ใส่เบิดเลย ไผบ่กินก็บ่ ไผบ่ทันได้กินอย่าฟ้าวตาย <laughs> ว่าง่ายๆซะโอ้มีแต่กุ้งแห้งพี่น้องเอ้ย
แน่ให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิคนให้พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งแน่นี่พี่น้องอืมก็เบิ่งซอยข่อยแน่ คักกะเนาะ
อ่ะ มีดมาเดี๋ยวสับ
สับเด้อ
หากินยากได้บักม่วงยามนี้เพราะมันมันเลยยามมาแล้วเนาะ บักม่วงดองไว้ก็มีอยู่แต่มัน
บ่คักคือบักม่วงอันนี้เนาะ
น่าสิยังบ่ บ่เป็นเนาะ
อืม
มันยัง ปกติบักม่วงดองมันต้อง ยามที่เราเกี่ยวข้าวแล้ว
พี่น้อง
อ๋อ ตะนายเด้อเจ้า อืม
สมกินบ่ได้ อันนี้ก็ดอก
กุ้งแห้งคักอีหลี
สีกตอน สีกตอนนำเด้อพี่น้องเด้อ เด้อข่อยหาตอนปลาแดกก่อนเด้อ ตอนมันบ่ใหญ่ปานใดข้อยก็สิกินเบิดโตใหญ่ข้อยก็สีก อืมสีกก่อนเด้อ
โอ้โหมันดีดดีดเข้าตาเลย
เบิ่งแหน่นี่
อ่า
ข้อยสิเอากุ้งแห้งให้เบิ่ง กุ้งแห้งข้อย
บ่ได้กินง่ายดอกข้อย คาเจ้านี่
อืม
อื้อหือ
อืม
อืม
ของสมนี่บ่เย็ก
คักอีหลี
อืมพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งเด้อข้อยให้เจ้าเบิ่งเบิ่งแหน่ อืม อืม
อืม
ใครอยากนอนเนี่ย กินเลยเห็นงานนะ
จวดจวดจวด
อืม
จวดพี่น้องจวด แจวเฮ็ดเองนะครับแจวนี่
อืม
ปาดปลาแดก แน่นี่
ให้พี่น้องมึงตอนแบบนี้
ยกไปบ่ได้ยกไปบ่ได้มันสิมันสิเหี่ยบ่บ่
ต้องห้าง
ก็สิใส่โลดนี่ ปลาแดกอยู่นี่มีสองโตครับกุ้งแห้งอีกสอง ปลาแดกสองโต อืม
คักขนาด พายาบักสมไปหามากินเด้อสัตว์ก็มากิน มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพียงใหญ่โพด
อืมเข้าเลย
คักมันบ่
ไผเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับ
ช่อง
เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ให้ผมนะครับในการให้คลิปคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ คนมุกพากินนะครับมื้อนี้ พากินม่วงพี่น้องบ้านบ้านบ้านนอกบ้านเฮาครับ
หัวหอมพี่น้อง
<coughs> ช่วงนี้ไผอยู่ใกล้ ในเมืองก็สิมีมะม่วงกินอยู่นะครับหาซื้อตามตลาดนะครับอาจจะมีอยู่หรือว่าบางคนที่ปลูกมะม่วงซ้ำฤดูไว้ก็ ก็มีเนาะ
แม่น
บ้านไผบ้านมัน พอได้กินอยู่แต่ว่ามะม่วงไอ้มะม่วงไทยมะม่วงกระสอมะม่วง ไอ้บ้านๆเฮานี่บ่มีแล้วนะครับยามนี้มันเบิดยามมันแล้วนะครับพอดำนาแล้วมันก็สิบ่มีนะครับ อืม คักอีหลีครับกุ้งแห้งนะครับ
ให้ห้าไปแดกให้พี่น้องมึงครับ ปลาแดกแน่กุ้งแห้งแน่หัวหอมแน่พี่น้องอืมจะเบิ่งตัวข่อยแน่ มึงแน่นี่ เบิดคำเลย
ข้อยกำลังคุยตอน
หัวหอมข่อยจัง
อ๋อ กัด
อืมคัดเป็นหัวน้ำลังก็ได้พี่น้อง
ไปกินหมองเฮงงานนะครับบัวหอม ให้ไปแปรงฟันนะ <laughs> หมูสินาย <laughs> กินแบบบ้านๆบ้านเฮานะครับ บ้านนอก นี่ครับโอ้ปลาแดกของ
แซ่บขนาด คนมักอันนี้แห้งนี่เบิ่งให้พี่น้อง หัวหอมกับกุ้ง
แซ่บแซ่บ ใส่ ใส่นี่ ใส่กุ้งแห้ง
อืม เตอะปากนังเตอะเตอะเขาสิว่าแหละ เป็นสไตล์ของข่อยเลย ข่อยกินบักสมข่อยมันต้องอยากเป็น
อืม
หัวหอมนี่ แต่จะจื้อเอาให้ลาบ การกินนะ หอมยองกรอบๆค่ะค่ะ
แจ่วในแจ่วนี่มีหยังแหน่อธิบายสู่พี่น้องฟังดูเจ้าใส่หยังแหน่เพื่อพี่น้องบางคนเขายังบ่ฮู้นะครับ
ข้าวคั่ว
บางคนนี่เขาเจ้าอยู่ในเมืองเขาเจ้าเป็นคนในเมืองเขาเจ้ายังบ่จักวิธีเฮ็ดแจ่วนะครับแจ่วกินกับหมากม่วงนะครับมันมีหยังแหน่
นี่
อ้าว
มีข้าวคั่วหัวหอมหอมหอมแดงนะแล้วก็ ชูรสใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง อ่าพริกเออปลาแดก
ปลาแดก พริกป่น
พริกป่นแม่น
บางคนก็บ่มี
น้ำตาล
บางคนก็บ่มีพริกป่น
ตำพริกสด
ตำพริกสดใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่กะว่าตัวเองกินได้นะครับก็อย่าให้มันเผ็ดหลายนะครับ กิน
นี่
กินตามปากลำบากตูดนะครับพี่น้อง
นี่คำตายขึ้นพี่น้อง
อืมอันนี้บ่คำไตคืน ส่วนผสมอ่ามีส่ำนี้นะครับมักเค็มมักจางใส่อย่าลืมใส่น้ำตาลนำเด้อพี่น้อง มักเค็มมักหวาน ก็ แล้วแต่เฮาปรุงเอาซิมเนาะเป็นหยังก็บ่สู้เฮาซิมนะครับเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดให้กินทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพยายามซิมนะครับการเฮ็ดแนวกินนะครับต้องซิมนะครับ
แม่น ใครอยากนอนให้ว่าสวงวะสวงวะ เฮ็ดงานอยู่นั่งน่ะอยากนอน นุ้ยว่าเบิ่งคลิปนี่นะสวง
จวดครับพี่น้องใครอยากเตรียม
น้ำลายแตก
หา หาหมักสมมานั่งกินนำกันเลยครับ
น้ำลายแตกแล้ว อืม เตอะปากนะเตอะเตอะ อืมปลาแดกตอนนี้
กุ้งแห้งมันนะครับ
แม่นกุ้งแห้งมันแซ่บเลย
มันมัน
นี่ คำตายขึ้นอีกพี่น้อง
แซ่บครับ
ในตอนปลาแดกเป็นโตเลย ข่อยกินข่อยกินมันแซ่บๆนะ
โอ้ย มักนัวเนาะเจ้า
บ่ให้พลาดไป
ข้อยบ่กล้ากินปลาแดกตัวใหญ่
อืม สีของเจ้าพี่น้องเด้อ
ข้อยอยากอาย
หืม ข่อย เอาเป็นสไตล์ของข่อยละ พี่น้องเบิ่ง
ตัวนี้ครับ
ถ้าอยากนอนสวงสวงคาตาแจ้งขวะโลดละ
ปลาแดกตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับสามสองนิ้วมือ <laughs> เดี๋ยวสิกินนะครับนี่ นี่นะ
อืม น้ำลายเฮ้ยน้ำแล้วอืม หัวหอมกัดน้ำลังพี่น้อง
บอกจะบ่ได้
กัดน้ำลังอีกหัวหอมนะ
มันนัว
อืม กุ้งแห้งมาคักกระดอกเฮ้ย
ต้องพิถีพิถันนะครับมะม่วงสับมาโลด กินแซ่บๆครับ
แม่น
หรือว่าบางคนมักแบบซอยบางๆเป็นแผ่นบางๆก็ก็ได้ครับ แต่ว่ารสชาติมันก็สิไปคนละอย่างนะครับอันนึงมันสิออกแบบ มันๆจักหน่อยนะก็บ่แม่นว่ามันแบบบ่สมได้มันแบบ มันมีเปลือกนะครับผมมักกินมะม่วงมีเปลือกนำบ่มักแบบฝาน
แล้วละบ่
มันจั่งบ่ส้มแรงนะครับพี่น้อง ครับกินแบบบ่มีเปลือกมันส้มแบบ ส้มแรงโพด
มักไผมักมัน โอ้ยหาตอนสีก็ได้พี่น้องเด้อ
อย่าสิ่งนั้นยกเอาเบิดโลดก็ได้
ไว้สีให้พี่น้องเบิ่งมันจะกินน้ำ
อืม
นี่ นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งแหน่ กุ้งแห้งกับปลาแดก
แซ่บแซ่บ
แซ่บ ยอมรับเลยว่าแซ่บ บ่ให้พลาดเด้อพี่น้องเด้อ สายกินของเรา อย่าลืมเด้อฝากช่องอ่า คนมุกพากินพี่น้อง
ฝากช่องนะครับคนมุกพากินนะครับ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แน่
กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับมันจังเป็นกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิปคลิปอ่าต่อต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเด้อครับ
แมน
เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งนะครับ
มีมาเรื่อยๆ
ครับอย่าลืมว่าไอ้ที่ผมบอกไว้นะครับในคลิปก่อนว่าถ้า
หอดพันคน
คนติดตามฮอดพันคนสิพาไปนั่ง ชมวิวนะครับใน ริมไอ้เขื่อนน้ำโขงนะครับบ้านผมนะครับจังหวัด
สะพานไทยลาว
อ่าสะพานไทยลาวจังหวัดมุกดาหารนะครับสะพานสะพานไทยลาวแห่งที่สองนะครับของประเทศไทยนะครับคือสะพานอยู่มุกดาหารนะครับบรรยากาศนะครับจาก จากท้ายเขื่อนถึงสุดเขื่อนเนาะตรงที่มีลานพญานาคนะครับหม่องไอ้สะพานนะครับคนที่เคยมาแล้วก็เจ้าก็สิฮู้นะครับแต่ว่าคนที่ยังบ่เคยมาคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สิมีพญานาคนะครับแล้วผมสิ ถ่ายถ่ายเป็นคลิป
แม่น
ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ อ่ามันมีเอ่อมือใหม่ที่สิลงรูปให้เบิ่งอยู่ เพราะว่ามันมีรูปที่ผมไปปั่นจักรยานแหละผมข้ามไปในสะพานนะครับค่อยขึ้นไปข้ามลาวไปแหละ มีรูปที่ผมถ่ายตรงพญานาคแหละผมสิถ่ายมาให้เบิ่งนะครับก็ พี่น้องที่นับถือ ก็อยากมาสักการะเพิ่นก็มาได้นะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับอยากมาเบิ่งครับเชิญนะครับเด้อ อ่า
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ ปิดท้ายคลิปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ